วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการผ่านหอคอยชั้นที่ 190 กันนะ ซึ่งบอกได้เลยว่า MVP ในครั้งนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมไม่คาดคิดเลยนะว่าเขาจะแบกผมให้ผ่านชั้นที่ 190 ได้แบบงงๆนะเพื่อนๆ ตัวละครนั้นจะเป็นใคร และมีวิธีการเล่นยังไงบ้างไปดูกันครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง PhooJump Channel นะ วันนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights Rebirth ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแนวทางการผ่านหอคอยชั้นที่ 190 นะ และผมบอกได้เลยว่าทีมที่ผมใช้ผ่านชั้น 190 เนี่ยไม่ได้ปลดดาวอะไรเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนก็สามารถผ่านได้ง่ายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือว่าสายฟรีครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ไปกันเลยเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัย 100%ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมขอแนะนำที่นี่นะครับร้าน Overtopup นะครับ ที่นี่เขามีบริการรับเติมเกมมือถือมากมายหลายเกมเลยนะครับ หากเพื่อนๆเล่นเกมมือถือเกมไหนอยู่ก็สามารถทักเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ของ Overtopup ได้เลยนะครับผม ตัวลิงก์ของทางร้านนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับผม และเวลาที่เพื่อนๆไปใช้บริการนะครับรบกวนเพื่อนๆบอกว่ามาจากช่อง PhooJump Channel ด้วยนะครับผม นึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Overtopup นะครับ สำหรับหอชั้นที่ 190 นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งชั้นที่มีความโหดมากๆเลยนะเพื่อนๆ เพราะรูปแบบการโจมตีเนี่ยจะเป็นหน้า 1 หลัง 4 นะ และมีตัวละครที่น่ารำคาญหลายตัวมากๆ ไม่ว่าจะเดนโลนที่สามารถใบ้เราได้แถมยังมี skill เป้าเดี่ยวที่แรงมากอีก ตามด้วยไอรีนที่มี CC น่ารำคาญอย่างช็อกนะ แถมยังมีโรซี่ที่สามารถแปะ dead ได้พร้อมกับชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมอีก มาคู่กับอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่อยากโดน skill ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับก็คือน้องไพลและตัว sup ของทีมนี้ยังเป็นตัว heal ที่น่ารำคาญอย่างลีน่าด้วยนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าชั้นนี้เป็นอีกหนึ่งชั้นที่ CC เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะ ถ้าเพื่อนๆโดนใบโดนเผาไหม้โดนช็อกชีวิตนี้เราคงไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ปิดคอมนอนดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการจัดทีมกันเลยนะครับ ว่าทีมที่ผมใช้เป็นยังไงบ้างนะสำหรับแนวทางการจัดทีมนะครับผมจะใช้เป็นทีมนี้เลยนะ แต่ว่าดาวตัวละครจะน้อยกว่านี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นตอน gameplay นะ เพราะว่าตอนที่ผมมาอัดชั้น 190 เนี่ยจริงๆแล้วผมผ่านชั้น 190 ไปนานแล้วนะฮะสำหรับรูปแบบที่ผมใช้จะเป็นหน้า 4 หลัง 1 นะ และเล่นเป็นทีมเวทครับเนื่องจากว่าก่อนที่ใครจะมาเนี่ยทีมเวทก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สามารถไต่หอได้ดีมากๆเช่นกันนะสำหรับตัว damage ยืนหลังเนี่ยผมจะใช้เป็นน้องยอนฮีนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มี skill 5 เป้าที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆทะลุ def อีกแล้วยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยหลับได้อีกด้วยนะ ก็สำหรับน้องยอนฮีที่ผมใช้จะเป็น C1 นะเพื่อนๆ ใครที่มียอนฮีดาวมากกว่านี้ผมมองว่าผ่านสบายแน่นอนสำหรับเซตของสวมใส่ที่ผมใช้จะใส่เป็นเซต cri นะฮะ โดยที่จะเน้นค่า cri rate แล้วก็ cri damage ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ถัดมาตัวที่ 2 จะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยทำให้ผมผ่านได้นะ น้องยูอีครับ เหตุผลที่ผมเลือกยูอีเข้าทีมเพราะว่าตัวละครตัวนี้สามารถกันสถานะเผาไหม้จากไฟได้นะ ซึ่งมันเป็นสถานะที่น่ารำคาญแล้วก็รุนแรงมากๆอีกด้วย เรียกได้ว่าหยิบตัวนี้มาคุ้มแน่นอนครับกันเผาไหม้ชุบชีวิตเพื่อนได้ฮิวได้ด้วยนะเซตสวมใส่ก็ไม่มีอะไรครับ ผมใส่เป็นเซตบล็อกแล้วก็เน้นค่าเลือดให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะทำให้น้องยูอีเนี่ยฮิวแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ถัดมาตัวที่ 3 มหาเทพที่มาพร้อมกับโรคระบาดเมลคลี ตัวละครตัวนี้ผมหยิบมาเพราะว่ามี CC stun 5 เป้า และยังสามารถแปะ debuff โควิดแก่ศัตรูได้ด้วย ยังไงก็คุ้มค่าที่จะเอามาใช้ครับ แต่ว่าต้อง save ตัวละครตัวนี้ดีๆ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างตายง่ายพอสมควรนะ ถึงแม้ว่าเราจะอัพ passive ทำให้โดน damage สูงสุดแค่ 25%ต่อฮิตเขาก็มีสิทธิ์ตายสูงครับสำหรับเซตสวมใส่ของตัวละครตัวนี้ผมจะเน้นไปที่ค่า speed แล้วก็ผลเข้าเป้านะฮะ ถัดมาตัวที่ 4 น้องโคลอี้นะ ตัวละครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญที่ช่วยทำให้ผมผ่านชั้น 190 ได้นะ เหตุผลที่ผมเลือกตัวละครตัวนี้มานะครับหนึ่งคือตัวละครตัวนี้มี passive skill ที่จะช่วยกันสถานะช็อคได้ครับ ผมหยิบโคอี้มาเพื่อกันไอรีนโดยเฉพาะนะ และ 2 ตัวละครตัวนี้ยังมี skill ที่ช่วยล้าง debuff ทั้งหมดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะฮะสำหรับเซตสวมใส่ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นเซตบล็อกเน้นทำ block rate ให้ถึง 100%แล้วก็เน้นค่า HP ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ และหากเพื่อนๆทำการอัพ skill Kitty Dance ตรงนี้นะครับ เมื่อโคลอี้ใช้ skill เนี่ยเขาจะทำการ heal ตัวเองด้วยเท่ากับ 22%ของเลือดสูงสุดของเขานะ ซึ่งก็จะช่วยให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยยืนบน field ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ และตัวสุดท้ายที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คืออาเจเวลิก้านะฮะ ตัวละครตัวนี้ผมเอามาใช้ในการไต่หออยู่แล้วเนาะ เพราะว่า passive ตัวละครตัวนี้ช่วย boost damage เวทให้กับทีมเรา แถม damage skill ของตัวละครตัวนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะ พร้อมทั้งการโจมตีปกติของตัวละครตัวนี้ยังช่วยลด cooldown skill ของทั้งทีมถึง 12 วินาทีเลยนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะ เพราะจะช่วยให้เราบริหารจัดการ skill ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ อีกหนึ่งทีมที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เนื่องจากว่า meta นี้เป็น meta ของเขาเลยจริง ๆ ก็คือไคลครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้ทีมเวทแบบผมลองจัดทีมแบบนี้ไปลงดูนะ ผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่ามันผ่าน 100%หรือเปล่า เพราะผมเองก็ยังไม่เคย test แต่ดูจากที่ผมใช้ในการผ่านชั้น 200 ได้เนี่ยพี่ไคลแบกหนักมากจริงๆนะฮะ หลักการง่ายๆครับคือใส่ตัวละครธาตุไฟให้ครบ 3 ตัวอีก 2 ตัวจะเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้ใส่ UE เข้าไปเพราะว่ามี passive ในการต้านเผาไหม้ของไพลนะฮะ และผมก็ยังมีความคิดที่จะใส่โคลอี้เข้าไปในทีมเพื่อกันสถานะช็อคจากไอรีนอีกนะ แต่สำหรับทีมนี้อาจจะมีข้อเสียตรงที่ CC มันน้อยไปหน่อยนะฮะ มีแค่น้อง kagura คนเดียวที่สามารถใช้ CC ได้ และส่วนตำแหน่งแทโอนะ ผมไม่ fix นะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นตัวละครตัวไหนก็ได้ขอแค่เป็นธาตุไฟ เพื่อทำให้ไคลมีโล่ใช้แค่นั้นพอครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนใช้ไคลเป็น DPS แล้วมันผ่านได้เนี่ยยังไงก็มาแชร์ข้อมูลแชร์เทคนิคกันนะครับ ผมและเพื่อนๆทุกคนก็จะได้รับข้อมูลดีๆไปด้วยนะสำหรับแนวทางการจัดทีมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะ ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมมีวิธีการเล่นการบริหารจัดการ skill ยังไงบ้างครับ ไปกันต่อเลย เปิดมาถึงผมจะใช้ skill 5 เป้าของยอนฮีก่อนเลยนะเพื่อทำ
190 ยังไม่เห็นไว้อะไร
damage แก่ศัตรูให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ CC หลับครับ แล้วแน่นอนว่าฝั่งเขาจะต้องใช้ลีน่า heal นะทำให้เราได้ตีฟรีเพิ่มไปอีก ผมเลยต่อด้วย stun 5 เป้าของเมลคลีครับ เพื่อทำการ CC ฝั่งศัตรูให้ได้เยอะที่สุด ก็ตีไปถึง 4 ตัวนะครับ อันนี้คือดีมากๆ จากนั้นผมเอาเวลิก้ายัด skill damage เลยนะ ที่ผมเลือกไม่แปะโควิดเนี่ย เพราะว่าผมจะเก็บโควิดไว้ใช้ phase 2ครับ ใน wave แรกเนี่ยฝั่งศัตรูค่อนข้างตายง่ายนะ ผมเลยคิดว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้โควิด จากนั้นผมเอายอนฮีอัดต่อเลยครับด้วย skill 3 เป้า และตรงนี้ผมเห็นว่าเลือดเพื่อนในทีมลดผมจึงเลือกใช้ UE Heal ไปก่อนเลยเหลือแค่โรซี่ตัวเดียวนะเพื่อนๆตรงนี้ผมแนะนำให้ฆ่าให้ไวที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นเขาจะชุบเพื่อนในทีมขึ้นมา เมื่อเข้า wave 2ผมอยากแนะนำให้ใช้ stun 5 เป้าของเมลคลีก่อนนะแต่ตอนนี้ cooldown มาไม่ทันนะครับผมเลยเลือกที่จะแปะโควิดไปก่อนเลย เมื่อแปะโควิดแล้วผมจะต่อด้วย stun 5 เป้าของเมลคลีเลยครับ ติดไปถึง3ตัวนะรอบนี้พี่เมลคลี stun ดีมากนี่นะครับถ้า skill เป้าเดี่ยวของเดนโลเนี่ยอันตรายมากเพื่อนๆเห็นไหมว่าแค่ wave ที่2เวลิก้าผมเกือบตายเลยนะจากนั้นผมต่อด้วย5เป้าของยอนฮีครับเพื่อกำจัดศัตรูให้ได้ สถานการณ์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าโคอี้เราโดนใบไปด้วยล้างไม่ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าโชคดีที่เราแปะโควิดไว้เยอะพอสมควรนะฮะทีมเราเลยใช้การโจมตีปกติไล่ปิดไปทีละตัวนะ แล้วโรซี่ก็ชุบขึ้นมาครับอันนี้น่ารำคาญสุดๆผมเลยเลือกที่จะแปะโควิดอีกรอบนะครับเพราะต้องรีบกำจัดเขาให้ได้เป้าหมายของผมคือเมลคลีผมต้องไม่ตายจนกว่าจะไปถึง wave 3ก็ตัวที่ชุบมาก็ตายไปแล้วนะเหลือแค่3ตัวโรซี่ตายไปอีกหนึ่งครับ ผมใช้ skill ล่างของยอนฮีเพื่อรีบปิดฝั่งตรงข้ามให้ได้ไวที่สุดครับเนื่องจากเลือดฝ่ายเราเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เกรงว่าเดี๋ยวไพลใช้ skill มาเราจะแย่ครับเข้าสู่ wave ที่3ผมจะเปิดด้วยการ heal ของยูอีก่อนเลยนะฮะใครที่สามารถ heal ได้ใน wave ที่2ก็รีบทำไว้ก่อนที่จะย้ายมา wave 3นะจะได้เปิดด้วย stun ได้เลย จากนั้นผมใช้เมลคลี stun 5 เป้าครับเพื่อ CC ฝั่งศัตรูติดไป3ตัวนะครับถือว่าดีแล้วเราโดน death ถึง3ตัวนะเพื่อนๆผมจึงต้องรีบใช้โครอี้ในการล้าง death ทิ้งก่อนเลยครับและการล้างในครั้งนี้คุ้มมากๆเพราะว่ามันจะล้างทั้ง death แล้วก็ใบด้วยครับ จากนั้นผมเอายอนฮีอัด skill 5 เป้าเพื่อทำ damage เลยครับ แล้วก็ตามด้วยโควิดของเมลคลีนะอย่างน้อยต้องแปะโควิดให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่เมลคลีจะตายนะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ยูอีผมตายไปเรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับศัตรูโดน damage รัวๆเลยนะแรงมาก จากนั้นผมใช้เวลิก้าอัด skill ก่อนครับเพื่อทำให้ศัตรูโดน damage เวทแรงขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรู
รถต่อย
เมื่อ stun 5 เป้าเมลคลีมาผมก็รีบ stun ก่อนเลยครับเพื่อ CC ฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดกลายเป็นว่าเราปิดไปได้2ตัวแต่เรา stun ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เลยอันนี้ไม่ดีเลยครับแล้วโรซี่ก็ชุบตามคาดครับตอนนี้เราต้องอัด damage ฝ่ายตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดแล้วนะ เราฆ่าไพลไปได้แล้วนะครับอันนี้ดีมากๆตามด้วยลีน่า แต่เราเสียเวลิก้าไปแล้วครับยอนฮีเรายังอยู่นะผมเลยเลือกใช้ skill 3 เป้าของยอนฮีเลยครับ
あなたの死が。
ไอรีนตายต่อนะ เหลือแค่ 2 ตัว เดโลนตายตามครับ ถือว่าเยี่ยมไปเลย เหลือแค่โรซี่คนเดียวแล้วเขาไม่สามารถชุบได้แล้วนะ ตรงนี้ผมต้องใช้ skill ใด skill หนึ่งของโคลอี้นะครับ เพราะโคลอี้ผมเนี่ยอัพ skill แล้วนะ เวลาที่เขาใช้ skill เขาจะสามารถ heal ตัวเองได้ครับ ไม่งั้นไม่รอด ทีนี้ก็เหลือโรซี่กับโคลอี้1-1แล้วนะ อันนี้ก็คือแลกหมัดกันแล้วนะฮะ คนละ turn แล้วผมก็ผ่านมาได้แบบงงๆครับ MVP ในวันนี้ก็คือโคลอี้นะครับเพื่อนๆ ผมบอกกันเลยว่าไม่เสียแรงเลยที่ผมปั้นโคลอี้มานะฮะ แล้วก็อัพ skill ให้เขาเนาะโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับไกด์แนวทางการผ่านหอคอยชั้นที่ 190 ครับ และ MVP ของเราก็คือโคลอี้นะเพื่อนๆ แบกผมให้ผ่านได้เนี่ยมันดีมากจริงๆ ต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในการผ่านชั้น 190 นะ แต่เป็นทีมที่ทำให้ผมเห็นถึงโอกาสในการผ่านนะครับ และผมเชื่อว่ามีอีกหลายทีมที่สามารถใช้ผ่านได้อาจจะง่ายกว่าผม หรือยากกว่าผมก็แล้วแต่นะ แต่ที่สำคัญที่สุดในการผ่านหอคอยแต่ละชั้นก็คือแต้มบุญครับเพื่อนๆไม่ใช่อะไรอื่นเลยนะ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ลองเอาแนวทางและเทคนิคที่ผมแนะนำไปเนี่ยไปปรับใช้กับทีมของเพื่อนๆดูนะ และถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเกมอยากสอบถามอะไรหรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็จะไล่อ่านไล่ตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับ